สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งครับ โอ้เรามาอยู่กับ DC 70 เช่นเดิมนะครับกับตู้แอร์นะครับ เป็นเถ้าแก่ปีแรกครับ <laughs> ไม่รู้จะไปรอดหรือไม่รอดนะครับ วันนี้นี่แม็กซี่จวดครับแม็กซี่จวดมาช่วย เกือบเสร็จแล้วครับเหลือประมาณ1 นา โอ้เจอข้าวแบบสวยครับนาดำนะครับไม่ใช่นาหวานนะครับ จ้างคนหวานนี่ถือว่าถูกมากครับวันละ200 250นะครับ ถามแกเมื่อกี้เจ้าของนา สายดันจริงๆอ่ะไม่ขี้จวดครับไม่ฟังเสียงรถเลยอ่ะ <laughs> ข้าวนี่เม็ดแบบออกแบบเสียงไงดังมากครับ ข้าวหนาด้วยนะ เนี่ยมันกดลงครับข้อเสียแม็กซี่จวดเลย บอกให้ยกตะเกานิดหนึ่งไม่ยกครับมันตัดข้าวข้างล่าง ข้าวแบบ สวยมากครับ ข้าวนาดำนะครับ ถ้าข้าวหวานนี่มันไม่กดข้าวนะแต่เนี่ยมันกดครับมันกดข้าวลงนะ ตะเกากดข้าวลง ไม่รู้จะได้งวดไหมครับปีนี้ นี่ถ้าล้มนี่จบข่าวนะครับ เกี่ยวยากแน่นอนนะข้าวหนาขนาดนี้ ตรงนี้นี่ข้าวหนาเหมือนกันนะครับ น่าจะข้าวหวานนะครับ แต่ตรงนี้นี่เขาเรียกมะลิอะไร ร้อยครับ ร้อยอะไรล่ะครับ จำไม่ได้นะ มันสุกเร็วนะครับ ไม่เหมือนมะลิหนักนะ เมื่อเช้านี้นึกว่าฝนตกแล้วไม่ได้เกี่ยวแน่นอนนะ เอาที่ไหนได้นี่ เมฆออกเฉยเลย ถือว่าโอเคครับ ฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกนี่จบเลย เกี่ยวไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้าวก่อนนะ ให้ตาเอาไปข้าวไปขายนะ